สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ้ามื้อนี้แม่อ้วนพากินพาแซ่บ พามาบ้านนะจ้าบ้านหนองม่วงตำบลโคกกุงอำเภอแก้งคอ จังหวัดชัยภูมินะจ้าคนมาเที่ยวสวนมะม่วง สวนมะม่วงน้องเจเกนะจ้า เรานี่สิอยู่บ้าน บ้านสีเขียวเด้อจ้าพี่น้องโอ้สีฟ้านะจ้าเว้าผิด บ้านเราสิอยู่บ้านหลังสีฟ้าคนละจุ้ยงามคัก
ของฝากจ้ะ
เที่ยวสวนบ้านน้องเกเก พระเจ้ามะม่วง อืมนี่แต่หน่วยยังไงพี่น้องเลยกว่า มาเที่ยวอัน อันชมสวน สวนเข้าเจ้าเลี้ยงอัน เลี้ยงแกะจ้ะพี่น้อง พุละจ้าแล้วก็ปลูกบักม่วงไว้งามงาม อ่อนซ้อนจ้าอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนบักม่วงดกคักดกแน่ แต่ว่าหากบ่ทันได้สุกจ้าพุ่นละ ทาอยู่ จ้า ย่างชม อันนี้เป็นต้นอีหยังเนาะนี่ ลิ้นจี้เตี๋ย อืมอันนี้ก็คอกไก่เนาะจ้าคอกไก่แล้ว อันนี้น้ำดอกไม้ โอ้ยย่างมาสำนิกกับเมื่อยเด้เนาะคนอ้วนก็ได้
เก็บเอา
พุ่นละจ้ามันแก่ไปละ
สุกแล้วค่ะ เก็บ
อ๋อ
จากสวนเลย
โอ้ยขออนุญาตเด้อ อึบเก็บไปหลายซะแล้วก็กินบ่หมดอยู่ในตู้เย็นก็ยัง
อืม
อ้าวหล่น
แกเนี่ยบ่เคยขี่อันงัวเนาะเป็นก้อนน้อยๆ
จ้า
ปานเข้าเครื่อง
เดี๋ยวเอาอีกหน่อย
โอ้โหโคกออกนั่นเนี่ยบัดนี้อัน
สดสดจากสวนจ้า นี่
จ้าใส่
พอแล้วค่ะเดี๋ยวกินไม่หมด พอแล้วจ้า โอ้ยดกคักดกแน่มีแต่หน่วยงามๆ พอแล้วจ้า
เนี่ยต้นนั้น น่าจะสุกกัน
อืม
ไม่สุก
ก็บ่เก็บไปอันนั่นไว้
หลายหลาย
พอแล้วล่ะ ลายลายแล้วก็กินบ่หมด <coughs> มาอั่นชมสวนบักม่วง สวนบักม่วงแล้วจ้าแล้วก็เลี้ยงแกะ เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนะจ้าเลี้ยงแกะ จ้าพาชมต้นบักม่วงอู้ต้นบักยม จ้าต้นมะยม ไปจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน อันต้นมะม่วงทั้งพุ่นจ้าดกคือกัน โอ้ยยางตากแดดก็ฮ้อนอยู่เด้เนาะจ้า มื้อนี้แม่อ้วนกับพาอัน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ออกสถานที่เนาะจ้านั่งอยู่ตะบ้านฮอตะแนมไรกะ เมื่อยกะล่าเนาะจ้ามื้อนี้ก็เลยพาออกมา อ่าชมสวนน้องเกเกเนาะจ้า อัน เข้าเจ้าปลูกบักม่วงไว้ เฮ้ยเมื่อยจ้ะพี่น้องเมื่อยเมื่อย พอละจ้า มะม่วงพอได้ดกคักดกแน่ปลูกจังไหนมาดกกระดอกกระแด่ พอละจ้า ดกมากๆ อันนี้มันมะม่วงอันใดน้อนี่จ้า อ่อนสวน
ทุเรียนบ้านเจ้าเป็นไดบ่บางทุเรียนบ้าน
พอแล้วจ้ะ
ดกคือกันล่ะ อ่า
เฮียย่อยเฮียยาง พอแล้วจ้า
ทุเรียนบ้านเจ้าดกตามทุเรียนบ้านข่อยบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ขี้เตอร์เจอกัน อันนี้ยูทูบเบอร์เจอกัน <laughs> พอแล้วจ้า ป้าดดกคักดกแน่ โอ้ย พอแล้วจ้า อันนี้ทุเรียนนั่นอีสานติพ่อสร้าง
ทุเรียนบ้านข่อย
โอ้ยทุเรียนบ้านพ่อสร้างนู้นเป็นแบบนี้ตัวนี้ไหมพี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาเด้อจ้าดกคักดกแน่ดกแท้ดกว่า พอแล้วจ้า มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มายางชมเนาะจ้าชมสวน จ้า งามคัก
ใต้ได้ไหมล่ะผู้ให้ของฝาก
พูดละจ้า
ร่วมไปตัว
เฮ้ยงามคัก <laughs> ปีกล้วยพูดละจ้าเคี้ยกล้วย ท่านไหนแก่ไปนะ
ขอบคุณ
บรรยากาศปลอดโปร่ง โอ้ยอันนี้ก็สิแม่น้ำดอกไม้ติแม่นบ่ พูดละกระลอกกิน โอ้ย
เต้
นี่เด้
มะม่วงไงธรรมดานี่ล่ะแต่ว่ามันแห้งกันหน่วยไงที่ซื้อ
แม่น อืม
หน่วยหน่วยเพิ่นสมอันดินดีสมบูรณ์
พูดละ
บ่เปรี้ยวแต่มันพอดีเอาน้ำมาปล่อยไว้เนี่ย พอได้อันกินอันมดแดงนั่นแหม
โอ้ยปล่อยโพดบ่อยู่
มันบ่อยู่ว่าติ
เรื่องเพิ่นก็เฮียนี่ใกล้บ้าน
อืม
ทีนี้อยู่ฟังนั่นเพิ่นบ่เข้ามา
อืม
หลายๆก็กินบ่ทันเนาะคันบ่เอาไปขาย
มาถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย ครีเอเตอร์
โอเค
ใช่โอเค
อันหัวปลาทูมันเนี่ยเอามากินไว้ให้เราตัวเรามากิน
พ่อตามานอนอยู่นี่ติ
จ้า
อืม
มันอยู่นี่เลยเย็นสบายกัน
โอ้ยแม่นอยู่ ที่แรกอันเห็นอันนี้มันมันอยู่ทงนาบ่เนาะสนอก คือบ่คือบ่เคยเห็นว่าซั่นเว้ากับสร้างนู้นเนาะ พุ่นละจ้า
จริงจังปีนี้ สองปีนี่ละจ้ะ
อันนั้นบ้านคูหมักเตะ อืม
สำบายแน่
อืม อุ้ยลมเย็นดีแท้
มันดี เพราะว่าบ้าน
หลายคน ลี้ยงแกะเพิ่นอยู่กินพุ่นล่ะน้ำนาน้ำไห้ไป
แต่ว่าคันแม่นหน้าฝนจังซี่ก็สิไคเด้อเนาะมันมีหญ้าให้กินเนาะ จ้าพ่อ บัดนี้ก็ตัดขนออกติบัดนี้
บ่เขาโลนเอง
โอ้
ไม่ได้ตัด นั่นตัวนั้นเริ่มออกตัวผู้ตัว
อืม
คนเริ่ม
จ้ามาเลี้ยงมาเลี้ยงอันแกะพี่น้อง
เป็นเด็กเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยงแกะวันนี้มาเป็นเด็กเลี้ยงแกะ เย็นสบายดีพี่น้องเอ้ยเย็นคักเย็นแน่ ลมมันสวยสวยเนาะผูกอูเปนอนเล่นอยู่นี่เนาะ แล้วจ้า อันนี้อัน มะเขืออัน อิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะ มะขามเทศเนาะจ้าเว้าผิดเว้าถือขอโทษขออภัยเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านมื้อนี้แม่อ้วนกับพาออกมา เล่นสวนเนาะจ้ามาเล่นสวนน้องเกเก นะจ้ามาเบิ่งเขาเจ้า เลี้ยง ปล่อยแบบธรรมชาติเนาะจ้าปล่อยในหัวในสวนโอ้ยสำบายดี
บ่ได้เบิ่งเด้ปล่อยไว้เพราะว่า
เออ
น้ำมันแรงน้ำนั่นก็มาส่องเบิ่งน้ำ
อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก็นะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้าพ่อช่างโนน จบคลิปจ้า
น้ำมันอยู่หัวร้อย